อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับ อิเมสัง เทวตานัง อานุภาเวนะ อิเมสัง อินทานัง อานุภาเวนะ อิเมสัง พรหมานัง อานุภาเวนะ อิเมสัง ราชานัง อานุภาเวนะ พุทธานัง อานุภาเวนะ ธัมมานัง อานุภาเวนะ สังฆานัง อานุภาเวนะ ชัยมังคลัง อิเมสุ สวาหายะ เสเส สังสัง ราชานัง มังคลา จามิ เสเส สังสัง ราชานัง มังคลา ยาจามิ เสเส สังสัง ราชานัง มังคลา ยาจามิ ด้วยพระบารมี ปกเกล้าปกกระหม่อม แห่งองค์พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราช ขอพระองค์ ทรงประทาน พระเมตตา ประทาน เครื่องราชสักการะ ทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่ข้า พสกนิกรชาวบุรีรัมย์ เพื่อสิริมงคล และความผา บำรุงบ้านเมือง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ภายใต้พระบารมี แห่งล้นเกล้าล้นกระหม่อม ขอพระองค์ ทรงพระเมตตา ประทานให้แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ ด้วยเทอญ
เพราะว่า เราขออนุญาตพระองค์ท่านแล้ว
เอากล้วยนะท่านผู้การ ท่านผู้การเอากล้วยครับทำอะไรจะได้กล้วยครับท่าน ครับ